Pet Lover by jerhigh สัปดาห์นี้ยังคงอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก สนุกไปกับภารกิจที่น้องจิ๊บได้รับ ล่องแก่งสุดโหดที่ลำน้ำเพก บุกฟาร์มม้าตามหาม้านักเต้นเท้าไฟ แวะชิมเมนูปลาแม่น้ำสุดเด็ดร้านดังของที่นี่ ใกล้ชิดกับนกหายากที่สวนนกไทยศึกษา เอาใจช่วยน้องจิ๊บให้ทำภารกิจสำเร็จด้วยนะคะ แล้วเจอกันวันเสาร์เวลา สิบโมงครึ่งทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ และวันอาทิตย์เที่ยงตรงทาง ที เอ็น เอ็น สอง อย่าพลาดกันนะคะ